ชลบุรีมีแต่เรื่องอีกแล้ว มีมือมืดปริศนาสองคนค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาปาเลือดใส่บ้านนักข่าวท้องถิ่นค่ะจังหวะนี้ค่ะเป็นกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้รถ
อืม
อ้าว
จักรยานยนต์
เฮ้ย แล้วก็เห็นรถที่จอดอยู่ในบ้านนั่นคือโลโก้อมรินทร์ชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนเลยค่ะช่อง
อืม
สามสิบสี่ เอช ดี
โอ้โฮ
จอดอยู่ในบ้านแบบนี้กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้มีวัยรุ่นผู้ชายสองคนตอนแรกขี่รถจักรยานยนต์เหมือนจะเลยไปนะ
อืม
เลยประตูบ้านไปแต่ไปจอดริมรั้วหลังจากนั้นดูสิเขาก็ปาค่ะเป็นถุงเลือดเข้ามาในตัวบ้านแล้วดูเลือดกระจัดกระจายเต็มหน้าบ้านเลยรถก็โดนไปด้วย
โดนไปหมดเลยอะ
โดนหมดเลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่เจ็ดค่ะตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตอนเช้าตรู่เลยกำลังแบบว่าเช้ามืดประมาณตีห้าค่ะเจ้าของบ้านพี่อิสระอายุ
อืม
สี่สิบสี่ ปีเป็นนักข่าวอมรินทร์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีแล้วเป็นเจ้าของเพจหลังคาแดงตีแผ่ค่ะเขาเนี่ยเห็นแบบนี้โอ้โหรีบเอาเรื่องราวนี้เข้าแจ้งความที่สภ.หนองปลือค่ะเขาบอกว่าเปิดประตูมาหน้าบ้านปุ๊บนะดูสิ
อืม เลือดเต็มเลยอะ
เลือดเนี่ยโอ้ยกระจายเต็มพื้นกระจายเต็มรถเลยค่ะแล้วกลิ่นเหม็นคาวคลุ้งเลยตอนแรกยังไม่แน่ใจว่าเลือดอะไรแต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอ๋อเป็นเลือดหมู
อืม
อืม
เลือดหมูค่ะเต็มหน้าบ้านเลยคุณอิสระเนี่ยเขาก็เชื่อว่าน่าจะเกิดจากก่อนหน้านี้เขาได้มีการไปตีแผ่ขบวนการค้าบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
อ๋อ
ซึ่งขบวนการนี้ เขาอ้างตัว
ค่ะ
ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใหญ่เป็นคนในเครื่องแบบเป็นคนมีสีในเมืองพัทยาค่ะพอหลังจากที่เขาตีแผ่ไปปุ๊บร้านย้ายหนีไปเลย
อืม
อ้าว
อ้าว
อ่าน่าจะมีการขาดผลประโยชน์หรือว่าเสียผลประโยชน์เกิดขึ้นแคปคับแค้นใจนะคะก็เลยมาก่อเหตุดังกล่าวขึ้นค่ะ
มูลมูลเหตุในครั้งเนี้ยเราคิดว่าเป็นอะไรสาเหตุจากอะไร
สาเหตุน่าจะมาจากที่ว่ามีเพจดัง เเขาลงตีแผ่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
ซึ่งเจ้าของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นรายใหญ่ของในเมืองพัทยา เป็นคนมีสี
อืม
น่าจะมีอิทธิพลเป็นคนในเครื่องแบบ
อืม
แล้วเราคิดทำไมเราถึงคิดว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรา
เพราะผมเป็น ทีมงานของเพจดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ดูสภาพก็ เป็นการข่มขู่ ในการทำ ข่าวด้วย แต่ทำไงได้อาชีพเราเรา รักในอาชีพนี้เราก็ต้องทำ
อืม
พี่เขาก็บอกว่าโอ้โหก็รักในอาชีพก็ต้องทำอะไรที่มันไม่ถูกมันผิดต่อสังคมเนี่ยเขาก็ต้องตีแผ่
พี่ทำถูกแล้วค่ะ
เออ
เออ
พี่เขาทำถูกแล้วชื่อพี่อะไรนะ
พี่อิสระค่ะ
อิสระเออพี่ชื่ออิสระชื่อพี่ก็บอกอยู่แล้วสื่อมวลชนเรามีอิสระในการนำเสนอโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรพี่ทำถูกต้องที่สุดเลยค่ะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปต้องฝากคุณตำรวจ
อืม ครับ อืม
ต้องจับให้ได้นะคะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าแบบ
เอ๊ะ เออ
ทำไมอ่ะสื่อมวลชนเราจะรายงานเรื่องที่มันทำให้สังคมดีขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วโดนข่มขู่แบบนี้ใครจะอยากเป็นคนดี
อืม
ที่กลัวคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
คุณคิดว่าพวกมาเฟียที่ขายบุหรี่ไฟฟ้า คือรู้ทั้งรู้ว่าผิดกฎหมายแต่ยังขายอยู่ได้เนี่ย
อืม
เป็นเพราะอะไร
มีใครอยู่ข้างหลังเหรอคะ
เอออย่างแรกเลยคือ
แล้วยิ่งมีคำกล่าวอ้างด้วยอ่ะ
เออ การบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่เนี่ย มันไม่ได้เข้มงวดมากพอหรือเปล่าแล้วคนที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยคือใคร
ค่ะ
ค่ะ
ตำรวจใช่ไหม
ใช่
กำลังเป็นห่วงพี่อิสระนี่แหละ ไปแจ้งตำรวจเนี่ย มันจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูนะคะเพราะว่าสตอนนี้เนี่ยทางสภ.หนองปรือเนี่ยเขาก็รับเรื่องไว้แล้วต้องดูซิว่าจะตามได้ถึงไหนแล้วภาพกล้องวงจรปิดก็ชัดนะรูปพรรณสันฐานก็ชัดเจน
เออ อืม
ถ้าเกิดว่าเรื่องมันไม่คืบนะคะพี่
ครับ อืม
มาร่วมด้วยช่วยสู้เดี๋ยวให้กันจอมพลังโทรให้ก็ได้
อืม
แหมอยากรับบทเป็นกันสักวัน อยากโทรหาตำรวจด้วยตัวเองจริงๆเลยค่ะ
<chuckles> เออ เนี่ย ลอง ถ้า ถ้าเกิดเป็นพวกมาเฟียนะ คือหนึ่งทำอาชีพผิดกฎหมายก็แล้ว แล้วยังมาระรานคนอื่นๆอีกแบบนี้ แปลว่ามันไม่กลัวกฎหมาย
ใช่ค่ะ
คนที่บังคับใช้กฎหมายก็ต้องพิจารณาการบังคับใช้กฎหมายของตัวเอง ก็ฝากพี่ตำรวจในพื้นที่สภ.หนองปรือด้วยก็แล้วกัน